ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด อาหารเสริมสำหรับผู้รักสุขภาพ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ในช่วงดวงจรนะครับสำหรับคนวันอังคารครับฟังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ วัยห้าสิบห้าปีครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบเท่ากับกรรมเก่าเห็นไหมฮะ ถ้าทักในเรื่องของเลขศาสตร์ ง่ายๆสบายๆแบบนี้ครับแต่มีวิธีการปรับแก้ทั้งดวงและฮวงจุ้ยฟังให้ดีนะครับราหู เข้ามาอยู่ในดวงชะตาของท่านและราหูเล็งราหูครับดีไหมฮะสำหรับคนวันอังคารราหูเดียวถ้าราหูเดียว โอเคยังพอทุเลาเบาบางแต่ราหูซ้อนกันสองดวงครับตำแหน่งแบบนี้พึงระวังเรื่องคดีความนะครับของผิดกฎหมายต่างๆเรามัดระวังเรื่องของการต้องโทษเจ็บป่วยในเรื่องของ อากาศ ภูมิแพ้นะครับ ระบบภายในต่างๆเกี่ยวกับเลือดลมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดความดันเบาหวานครับ สำหรับคนวันอังคารวัยห้าสิบห้าปีนะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองครับเสียหลักฐานมีเกณฑ์ที่ได้จากที่อยู่อีกแล้วนะครับเสียญาติ พี่น้องนะครับ โดยฉับพลันนะครับและมีเกณฑ์ชะตาได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานหรือออกจากงานในวัยนี้ ให้ท่านแก้ราหูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถวายของดำแปดอย่างนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดทำบุญนะครับในการล้างป่าช้ายิ่งดีในวัยห้าสิบห้าปีจะต่อดวงชะตาเกณฑ์ชะตาของท่านจะเสริมดวงชะตาให้ท่านมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น เพราะท่านผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรบริจาคลงศพนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านควรจะทำซ้อนไปด้วยนะครับชื่อเสียงเกียรติยศของท่าน หายไปเกลี้ยงในวัยห้าสิบห้าปีนะครับหากเป็นเช่นนี้ให้ท่านบริจาค น้ำยาล้างห้องน้ำมีเวลาก็ เก็บกวาดวัดด้วยนะครับเพื่อช่วยพระสงฆ์องค์เจ้ากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับ แผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้อยู่ในศีลธรรมในวัยห้าสิบห้าปีครับ แก้หลักวิชาการ ในเรื่องของดวงไปแล้วเรามาปรับแก้เรื่องฮวงจุ้ยสถานที่อยู่กันหน่อยดีไหมฮะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ติดระบบแสงสว่างครับซึ่งมีสีเหลืองนวลห้ามปิดเด็ดขาดในช่วงของกลางคืนช่วงกลางวันนะครับ จัดวางน้ำล้นเพื่อกระตุ้นในเรื่องของดาวหกเห็นไหมการกลับตาลปัตรไปในสิ่งที่ดีขึ้นเบาๆบางๆสบายๆนะครับเคลียร์ให้เป็นที่โล่งครับ จัดวางพัดลมทองเหลืองครับเพื่อเป่าชั้นบรรยากาศบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้แตกตัว เห็นไหมฮะให้เคลื่อนที่เร็วน้ำระเหยกลายเป็นไอลมเข้ามาแทนที่เท่านี้แหละครับเป็นวิธีการปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยสิ่งหนึ่งที่ท่านควรทำนะครับบริจาคพัดลมเข้าไปที่กุฏิพระด้วย นะครับเท่านี้แหละครับวัยของท่านจะผ่านไปอย่างราบรื่นเกณฑ์ชะตาของคุณวันอังคารขอให้ผ่านไปได้อย่างฉลุยเลยนะครับปรับแก้ตามที่บอก ถือว่าเป็นอานิสงส์บุญเป็นตำราเก่าๆของพระเจ้าตากสินมหาราชครับบุญกุศลนี้ก็ขอตกแก่แผ่นดินทั้งหมดและถวายเป็นบารมีแก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระเจ้าตากสินมหาราช เท่านี้แหละครับขอให้ท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตขอให้เทพรักษาเทวดาคุ้มครองครับในวัยห้าสิบห้าปีครับสวัสดีครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด ไฟเบอร์จากธรรมชาติ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย จะช่วยเพิ่มใยอาหารคุณภาพ ป้องกันท้องผูก ทำให้ระบบทางเดินอาหารดีขึ้น ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร ริดสีดวงทวาร บำรุงตับและไต โดยไฟเบอร์คุณภาพจะช่วยดูดซึมซับของเสียและสารพิษในทางเดินอาหาร จึงทำให้ระบบการทำงานของตับและไตดีขึ้น ได้รับการอนุญาตจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่โยโย่ ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เซคุณเพรียวสวยเป๊ะแบบสั่งได้ ด้วย Natural Fiber ไฟเบอร์จากสับปะรด โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษเมื่อซื้อ สอง กล่องเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์